คลิปนี้นะครับผมก็ขอพูดถึงนกกรงหัวจุกที่ ริกหางบานหน่อยนะครับผมใครมีก็ทักเข้ามาคุยกับผมหน่อยนะสวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมวันนี้ผมมาพูดถึง เรื่องนกกรงหัวจุกที่ริกหางบานนะครับผม เนื่องจากนะมันมีนกกรงหัวจุกที่กินรางวัลหลายตัวนะที่ว่า มันมีทรงยังไงอ่ะมันริกเลี้ยวหางมันบานๆนะครับผมมันเป็นเอกลักษณ์นะในสมัยก่อนนี่คือเขาหากันเยอะนะตอนนี้ก็คือมีนกเก่งหลายตัวนะที่เขามองเรียกว่าเก่งร้องดีนะครับผมก็คือสังเกตได้จากตอนการริกของมันนะครับผมนั่นก็คือจะหางบานๆหางบานๆเลยนะ เออเขาจะเชื่อว่าเป็นนกที่เก่งนกที่หายากโคตรๆนะครับผม มันไม่ได้เพิ่งมาหาตอนนี้นะจริงๆมันหากันมานานแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมกำลังเป็นกระแสนกหางบานกำลังมานะครับผมริกหางบานนะ มีคนหากันเยอะนะครับผมไหนใครมีนกที่ริกหางบานอยู่คอมเมนต์กันเข้ามาข้างใต้หน่อยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะผมก็ขอพูดก่อนเลยนะครับผมว่า ตอนนี้นะมันมีนกหัวหัวหลายตัวนะครับผมมันเหมือนเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับผมของ นกกรงหัวจุกนะ มันเก่งนะเขาบอกเลยว่าเก่ง เขาบอกว่านกตัวที่ริกหางบานนะเปรียบเสมือนถ้านักฟุตบอลก็การลวดเล่นเต้นระบำบนพื้นสนามอย่าง ท่าทางสรีระอย่างสวยงามนั่นเองนะครับผมนกกรงหัวจุกก็เหมือนกันนะเขามีความเชื่อกันว่าตัวไหนริกหางบานนะจะเป็นนกที่เก่งและจะเป็นนกที่รักเดิมพันจะเป็นนกที่สามารถเอาตัวรอดได้ในทุกๆสนามนะครับผมใครมีของดีก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะหรือว่าทักมาคุยกับผมหน่อยนะครับผมเออสามารถส่งมาพูดคุยกันได้นะครับผมตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆนะครับผมทำไมเป็นที่ต้องการใช่ไหมเพราะมันหายากไง นกกรงหัวจุกลักษณะที่เก่งผมขอบอกก่อนนะว่ามันมีหลายลักษณะนะที่เขาตามหาอยู่ลักษณะ ท่าลงคอม้า เออลิกหางบานลกหางกดพานอะไรประมาณนี้นะครับผมมันจะเป็นความเชื่อกันนะแต่ตอนนี้ที่กำลังมาคือลิกหางบานนะคนกำลังหากัน เยอะมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นใครมีอยู่ ถือว่าดีมากนะครับผม เออ สี่ลักษณะนี้นะมันหายากนะครับผมโดยเฉพาะคอม้ากับลิกหางบานนี่คือยากมากๆนะ ตัวไหนที่มีบ้านหลังไหนที่มีก็สามารถเก็บไว้ได้เลยนะครับผมส่วนมากมันจะจ่ายลูกมาอาจจะมีพวกลิกหางบานพวกนี้ออกมาอีกนะพ่อแม่เป็นยังไงส่วนมากจะจ่ายลูกออกมาใกล้เคียงกับมันเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเห็นไหมเพื่อนๆเห็นนกเก่งไหมพอเขาผสมนะอ่านกที่เก่งก็จะออกมา มากเลยนะเออ จะมีโอกาสได้นกเก่งขึ้นมาเยอะๆอีกขึ้นนะครับผมเขาให้พยายามหานกร้องบวกกับนกร้องเพราะอะไรอ่ะเพราะเราจะได้นกที่เก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะ เหมือนถ้าเราผสมนกสำเนียงใช่ไหมนกสำเนียงนกแกนเสียงเราก็ต้องเล่นสายนั้นไปให้สุดนะแต่เราถ้าเราเอามาแข่งนับดอกเล่นความไวเล่นความเร็วเราก็ต้องไปสายนั้นให้สุดนะครับผมไปผสมข้ามนู่นทีนี่ที่มันไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะการทำนกกรงหัวจุกให้ดีนะครับผมเลือกสักสายนะครับผม เก่งกับเก่งนะครับผมอย่าไปเอาเก่งกับก้ำกึ่งเก่งมานะ เออมันจะด้อยการพัฒนาไปนิดนึงนะ คลิปนี้นะครับผมที่ผมมาพูดถึงลิกอ่างบานนะครับผม เพราะตอนนี้เป็นกระแสเป็น ที่นิยมเป็นที่คนต้องการเยอะนะครับผมแล้วก็หาได้ ยาก เออแต่ว่าพอผมทำคลิปไปมี เอฟ ซี ก็มาเม้นนะของผมมีครับพี่ของผมมี เออก็สุดยอดนะครับผมมันก็หายากนะ เออและจากผลการสำรวจนะครับผมนกกรงหัวจุกที่ริกอ่างบานนะตอนนี้อยู่ในประเภทเสียงทองเยอะมากนะเสียงทองสากลดาวรุ่งนี่คือ เหมือนนกมันมีของนะครับผมการลิกแล้วก็ การลิกอ่างบานๆนะครับผมมันเปรียบเสมือนการได้รำอยู่บน บนบนสนามเออ เป็นเอกลักษณ์นะนกมันต้องสุดจริงๆนะมันตัวลิกอ่างบานได้นะนกปกติยืนลิกปกติก็ยากแล้วนะนี่ลิกเลี้ยวอ่างบานเพเพอีกนะ เออเพสวยๆมันก็ต้องเป็นนกที่มีอายุด้วยนะครับผมอายุขนต้องดีอะไรองค์ประกอบ หลากหลายอย่างนะครับผมอ่าแล้วก็อ่าจากที่ไปเช็คมานะ ไอ้พวกลิกอ่างบานนี่มันอยู่ติดหัวหัวทั้งนั้นเลยนะครับผม คือต้นต้นตำรับของอ่านกกรงหัวจุกเลยนะครับผมก็ถือว่าไม่เสียชื่อเสียงนะครับผมบางคนเขาจะหาเคล็ดลับในการเลือกนกนะครับผมบางคนเขาก็ต้องดูขนเดิมพันว่าเออมีหรือเปล่าถ้าขนเดิมพันปีถือว่าเป็นนกที่ดีเป็นนกที่รักการเดิมพันเป็นนกที่ว่ายังไงอ่ะ สามารถเอาตัวรอดได้ทุกสนามนะครับผมจะแพ้แต่ไม่แพ้นะครับผมพูดง่ายๆสิบรางวัลมันก็จะติดที่แปดที่เก้าที่สิบก็จะเอาตัวรอดได้สม่ำเสมอไปนะครับผมเพราะฉะนั้นนะ แต่ละคนหานกนะเขาก็จะมีอ่า ยังไงอ่ะ มีทริคในการเลือกแตกต่างกันนะครับผมบางคนเราไม่มีเงินที่จะไปซื้อนกแพงๆเขาเรียกว่าไปซื้อความสำเร็จของคนอื่นเราจะแพงนะแต่นั่นจะเป็นต้นทุนที่เยอะนะแต่ถ้าเราเลี้ยงไปเอง ชำไปเองทำไปเอง ต้นทุนเราก็จะไม่เยอะนะครับผมแต่โอกาสเสี่ยงมันก็เยอะนะเพราะนกที่เราจำทุกตัวจำไว้นะมันไม่เก่งทุกตัวนะครับผมนกกรงหัวจุกนะครับผมมันไม่ได้เก่งทุกตัวมันจะมีแววเฉพาะบางตัวถ้าอยากจะได้เก่งเลยไปซื้อบนสนามแต่มันจะเป็นการเขาเรียกว่าเราซื้อความสำเร็จเลยความสำเร็จของคนอื่นที่เขาเลี้ยงมาสักระยะหนึ่งเขา ชำมาเขา ให้อาหารเขาป้อนอาหารมาไม่รู้กี่ปีนะครับผมแต่ ถ้าเราเลี้ยงฟังเสียงนะ ก็เน้นร้องที่บ้านไม่ต้องไปหานกที่มันร้องบนราวเยอะแยะนะครับผมเพราะว่า จากผลการสำรวจแล้วนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีคนแข่งนกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนมากคนเลี้ยงฟังเสียงทั้งนั้นนะครับผมคนเพาะไว้เลี้ยงไว้ฟังเสียงไปไหนเอาไปฝากเพื่อนๆกันนะครับผมเพราะว่านกกรงหัวจุกมันมีกระบวนเพลงเนี่ยนะ มันมีท่าไม้ตายเห็นไหมเพลงเลี้ยวเพลงเหลี่ยงเพลงโยเพลงฝก ปล่อยไม้เราได้ฟังนะครับผมยังมีเพลงป่าเพลงงัวเพลงอะไรอีกหลายเพลงนะ รวมไปถึงเพลงเพี้ยนก็ยังมีเห็นไหม เออมันเป็นเสน่ห์ของนกกรงหัวจุกนะเพราะว่านกกรงหัวจุกมันเป็นสัตว์เลียนเสียงนะ ยิ่งมีกระบวนท่าเพลงเยอะๆนะครับผมนกกรงหัวจุกตัวนั้นก็ จะยิ่งมีราคาไปอีกนะเออ ผมเห็นกระแสกำลังมานะครับผมตอนนี้ริกหางบานก็เลยมาจัดทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันสักหน่อยนะครับผมใครมีตอนนี้ เข้ามาเช็ดมาพูดคุยกับผมหน่อยนะมาพูดคุยกันได้นะครับผมเพราะว่า กระแสกำลังมาใครมีก็เก็บไปได้เลยคาดว่าอ่าราคาของนกกรงหัวจุกที่ริกหางบานนะจะเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆจน จับต้องยากนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมใครมีก็เก็บรักษานกกรงหัวจุกของเพื่อนๆไว้ให้ดีนะครับผม จะหายากแน่นอนและตอนนี้โจรก็กำลังระบาดนะครับผมใครแขวนนกหน้าบ้านก็ระวังกันด้วยนะนกอาจจะสูญได้นะ เออแก้ได้นะครับผมเราก็ล่ำหมาล่ำอะไรไว้ใต้กรงนะเออ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผมสวัสดีครับ